โดนครับ ครับก็วันนี้มาออกหมายบ่อทราย คือเก่าครับบ่อปลาโดปลาคอใหญ่ ก็เป็น คลิปแรก ครับ ที่ ลงคลิป ก็ วันนี้อยากบดจักหน่อย ฝนที่ตกพร้อมน่ะ เบิ่งจง ก็ตามเบิ่งครับว่าสิ มานบ่มานมื้อนี้ ครับ EP แรก สิคือบ่คือ <laughs> โดนครับ โดนเข้า คอปะคอ ครับ ไซส์กะ ประมาณ 7-8 ขีดครับ เกือบโล โอ้ ได้แต้มแรกแล้วครับ คลิปนี้มัน ภาพหมายเนาะ ภาพหมายก็เป็นบ่อทราย ครับบ่อทรายสูบน้ำขาย ครับ วันนี้มือปืนบ่หลายปานใดมื้อนี้ ปกตินี่มือปืนนี่ หลายอยู่ โอ้ครับปลาขึ้นอยู่ผม ดู น่าจะ ไซโล ไซ2ครับ ผมไปขึ้นอยู่ผม บ่ค่อยมีแดดวันนี้ฟ้าจะปิดจักหน่อยพุ่นนะขึ้นอยู่พุ่น น่าจะเห็นอยู่นะครับอยู่ปลายปืนพุ่น พุ่น พุ่น ครับมันขึ้น ไปดู เสียดายของหันนี่ เร่งสูงพอดปลาขึ้นจิบ หันหน้าเข้าเมื่อกี้โอ้ ไซโลเลยปะเคาะ พลาดพลาดพลาด ตายตายตาย เดี๋ยวตามต่อไป เดี๋ยวนี่ขึ้นเรื่อยๆอยู่
ชัด
จักครับนะจัก เสียนจัก สะโดใช้ห้าได้แต่เก็ด โอ้โห พลาดอีกแล้ว
โอ้ ยางสองเส้นเอาไม่อยู่
สองยางสองเส้นเลย
ไม่เข้าก็ไม่เข้า
เอาเกล็ดมา โอ้ย้อนแสง
เดี๋ยวเอาตัวใหม่
เอาเกล็ดมาให้ชมก่อน
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่
มาเห็น หน้าเพิ่น นะครับนะ โอ้ หน้าเพิ่นก็มานอยู่เลย นะครับป่าหน้าเพิ่น ก็โอ้เกือบ ใส่เกือบโลอยู่ดอก ครับ หน้าเพิ่นมาก่อน โอ้ ก็สิได้กลับแล้วล่ะครับ ฝนที่ตก ได้แต้มเดียวมันนี่ ก็ยิงบุทึกไปตัวหนึง ครับปัดปลาเคาะ เสี้ยนจักกะ ได้แต่เก็ด เอาเก็ดมาฝากต่างหน้าครับฝนที่ตกแล้ว ครับ ฟ้าปิดแล้ว ฝนมา เดี๋ยวมือหลังยังมาแก้มือไหมครับ